วันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2557 ผู้สื่อข่าวจังหวัดอุดรธานีได้รายงานถึงความคืบหน้ากรณีข้าว อคส.ที่เก็บไว้ในโกดังกลางโครงการรับจำนำข้าวหายเงียบในระหว่างขนย้ายออกจากโกดังกลางไปส่งให้โรงสีในจังหวัดลพบุรีปรับปรุงคุณภาพเพื่อบรรจุถุงขายว่าในขณะที่บริษัทโรงสีอุดรประเสริฐผลจำกัดที่เป็นที่ตั้งโกดังกลางของอคส.ที่เป็นผู้เช่าโกดังออกมาเปิดเผยว่าเป็นเพียงพื้นที่ตั้งโกดังที่อคส.เช่าเท่านั้นไม่ได้มีส่วนยุ่งเกี่ยวกับการขนย้ายข้าว พร้อมชี้ข้อพิรุธการขนย้ายข้าวล็อตนี้เพราะเป็นข้าวมีคุณภาพและเข้ามาเก็บในโกดังกลางเพียงไม่ถึงเดือนก็มีการขนย้ายนายรัฐศักดิ์พรพิสุทธินิตินัยผู้จัดการทั่วไปของโรงสีเปิดเผยว่าโกดัง3ของโรงสีนั้นเป็นโกดังที่ทางอคส.ขอทำสัญญาเช่าจากทางโรงสีไปทำเป็นโกดังกลางสำหรับเป็นสถานที่เก็บรักษาข้าวที่มีการแปรรูปตามคำสั่งของอคส.จากโรงสีต่างๆในจังหวัดอุดรธานีที่เข้าร่วมโครงการรับจำนำข้าวฤดูกาลปี 2555 ถึง 2556 และโรงสีเองก็เป็นโรงสีหนึ่งที่ได้ร่วมในโครงการรับจำนำข้าวดังกล่าว
แล้วเวลาถ้าว่ามีการออกข้าวออกอะไรถูกไหมครับเขาก็บอกว่าวันนี้จะมีการออกข้าวนะเขาเปิดโกดังนะกรรมกรเข้ามาแล้วนะ รถเข้ามาแล้วนะ เราก็ต้องให้เขา เราก็ได้ค่าช่างรถ ก็จบ ถูกไหมครับคุณจะไปไหนก็เรื่องของคุณทีนี้เราก็ไม่รู้ละถูกไหมครับ ทีนี้มันข่าวคล้ายๆกับว่าพาดพิงว่าโรงสีเราไป อันนั้นมันเราไม่รู้เราเพียงแต่ว่าเป็นที่ตั้งของโรงสีเท่านั้นเองเป็นที่ตั้งของโกดังเท่านั้นเองถูกไหมครับ ไม่ใช่ว่าโรงสีไปร่วมมือร่วมอะไรคือไปร่วมได้ยังไงเราไม่ได้ไปทำอะไร ถูกไหมครับ ทีนี้ข้าวมันอ่ะข้าวมันก็ออกกลางวันอย่างเงี้ยโอเคเขาจะออกข้าวนะเขาใช้เวลา1 เดือนเลยนะครับ ครับ1 เดือนตั้งแต่ปลายกุมภา56ถึงปลายมีนา56เราก็นึกว่ามันไปแล้วแล้วก็เรื่องของคุณเราไม่รู้เราเก็บค่าเขาที่คุณหมดข้าวคุณก็ไม่ได้เช่าโกดังผมแล้วก็จบไป ตอนที่คุณมาออกข้าวออกอะไรคุณจ่ายค่าช่างค่าอะไรต่ออะไรก็จบไปคุณจะไปไหนก็เรื่องของคุณเราก็ไม่รู้
สำหรับโกดังนี้มีเจ้าหน้าที่จาก3หน่วยงานเป็นผู้เก็บรักษากุญแจเปิดปิดประตูคือผู้ประสานงานอคส.บริษัทเซอร์เวเยอร์หรือบริษัทผู้ตรวจคุณภาพข้าวและฝ่ายจังหวัดซึ่งมีนายอำเภอท้องที่ซึ่งจะเห็นได้ว่าทางโรงสีไม่ได้มีส่วนในการดูแลรักษาข้าวสารที่นำมาเก็บไว้ในโกดังกลางแต่อย่างใดโดยข้าวสารจำนวนดังกล่าวก็มีการนำเอาเข้ามาเก็บตั้งแต่เดือนธันวาคม 2555 และได้มีการตรวจจำนวนจากคณะกรรมการระดับจังหวัดเมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ 2556 หลังจากนั้นทางโรงสีก็ได้รับแจ้งจากอคส.ว่ามีการขนย้ายข้าวสารที่อยู่ในโกดัง 3 ซึ่งทางโรงสีก็แจ้งว่าทางโรงสีรับทราบแล้วและยังมีการพูดว่าข้าวสารจำนวนดังกล่าวเป็นข้าวสารมีคุณภาพดีและเพิ่งนำมาเก็บไว้แล้วทำไมจึงมีการขนย้ายออกไปเร็วต่อมาในราวปลายเดือนกุมภาพันธ์ก็ได้มีรถบรรทุกทั้งขนาด10ล้อและรถพ่วงป้ายทะเบียนเป็นของจังหวัดภาคกลางทั้งหมดมีอยุธยาและสระบุรีมาทำการขนย้ายโดยวันหนึ่งใช้รถราว 20 คันจนถึงปลายเดือนมีนาคม 2556 จึงขนย้ายเรียบร้อยขณะนี้ที่โกดัง 3 ของโรงสีทางอคส.ก็มาขอเช่าทำเป็นที่เก็บข้าวสารหักท่อนโดยเริ่มเก็บรักษาข้าวสารท่อนมาตั้งแต่เดือนมิถุนายน 2556 แล้วโดยเราเป็นนักธุรกิจและมีโกดังว่างเปล่าเหลือใช้อยู่เมื่อมีคนมาขอเช่าทางโรงสีได้เงินค่าเช่าค่าดำเนินการบางอย่างเช่นค่าชั่งน้ำหนักเราก็เอาเพราะเป็นเรื่องธุรกิจเมื่อเป็นข่าวออกไปหลายคนที่รู้จักก็โทรศัพท์มาสอบถามเรื่องข้าวที่หายไปซึ่งเราตอบไปว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องว่าข้าวหายไปยังไงเพราะเราเพียงแต่ให้เช่าโกดังเท่านั้น นายนครบุตรีวงศ์การค้าภายในจังหวัดกล่าวว่าได้นำเรื่องเสนอให้นายเสนีจิตรเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีในฐานะเป็นประธานกำกับดูแลโครงการรับจำนำข้าวระดับจังหวัดและขอให้มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงในกรณีดังกล่าวปรากฏว่าได้รับแจ้งกลับมาว่าเนื่องจากเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นนอกเหนือหน้าที่ของระดับจังหวัดแล้วจึงไม่ต้องตั้งคณะกรรมการแต่อย่างไรอย่างไรก็ตามให้ทางสำนักงานการค้าภายในจังหวัดทำรายงานเสนอไปยังกระทรวงพาณิชย์และกระทรวงมหาดไทยต่อไป